สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทุกคนนะคะท่านผู้ชมนะคะมาตามเซียนใบ้นะคะเหมือนเดิมนะคะเซียนบรรไหแนวทางไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเราก็มาถ่ายดูก่อนว่าเซียนยิ้มแย้มแจ่มใสวะนะคะวันนี้นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่7นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ ท้ายสัปดาห์นะคะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจนะคะให้เซียนใบ้เข้าต่องวดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเข้ากันมาต่อกัน หวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้มาเบิ่งเลขในตารางกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเด้อนะคะ บางงวดแต่ว่าซื้อเลขอ่อนหวยของเซียนใบ้เพิ่นกับเขามาตลอดเลยท่านผู้ชมเขากับ แตกสี่ตัวเกือบทุก 3-4 งวดมานี่เนาะนะคะ นี่ใส่ละตัวอย่างเก่าเพิ่น นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่เป็นงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันพุธนะคะเด่น7นะคะรอง2นะคะแต่ว่าเข้าตั้งแต่ตัวเจาะของเซียนนะคะเซียนใบให้เจาะ79นะคะแล้วก็เกือบแตก4ตัวนะคะ แล้วก็เจาะ39ด้วยนะคะสังเกตเบื้อง ตัวนี้นะคะ งวดวันที่7นะคะสุดสัปดาห์นะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ ก็ดูเป็น แนวทางนะคะ หวยลาวของเซียนใบ้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะให้เซียนเหมือนเดิมนะคะบางครั้งเวลาหวยเซียนเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็ หมดกำลังใจนะคะท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจคือเก่านะคะ เด่นนะคะงวดนี้นะคะเซียนให้เด่นหาง5 5 5 5 เด่น5นะคะ มาแล้วนะคะเด่น5เด่น5นะคะรอง9มาสังเกตเบิ่งเลขในตารางของเซียนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้แตก4ตัวนะคะของเซียนใบ้นะคะ มาแล้วนะคะมี5มี0มี7นะคะ56 59 96 97นะคะ97ตัวเดิม ตัวเด่นๆของเซียนนี่ก็คือ59นะคะ97 เอาขอเขียนติดกันแต่3ตัวบนนะคะ3ตัวบนก่อน956 976 906นะคะ90นะคะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะที่เซียนตีตารางให้นะคะ ตีตารางตามเซียนก่อนนะคะ แล้วก็ชุดล่างงวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดล่างนะคะ ล่างเพิ่นให้0นะคะผู้ชม0นะคะ เดี๋ยวเอ็มก็จะทบทวนตัวเลขก่อนนะคะ แล้วก็จะไปสรุปโค้งสุดท้ายดูนะคะว่าเลขเซียนมาชนกันตัวไหนนะคะจะได้วิ่งได้ฟันได้ลูดนะคะก็ เด่นหานะคะมี56และ59นะคะรองนะคะมี97และร่องเก่านะคะ97และ96นะคะเลขในตารางมี0มี5มี0มี7มี9มี6นะคะ956 976 906นะคะ ชุด2ตัวบน7606 90นะคะชุด4ตัวนะคะระวังไว้99นะคะเลขเบิ้ล9057และ57นะคะล่าง05และ07นะคะชื่นชอบของเซียนใบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะเพราะเป็นสูตรคำนวณหวยนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆกันต่องวดนะคะในชุดหวยลาวเซียนใบ้ นะคะสวัสดีค่ะนะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะผู้ชมเรียง ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ เซียนใบ้นะคะ